Bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ.
ครับ นี่ก็คือเมรุชั่วคราว ที่จะเผาสรีระสังขารหลวงพ่อณรงค์ ฐิตญาโณ หรือว่าพระอาจารย์ณรงค์นะครับ หรือหลวงพ่อทองคำนะครับ
Ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
ก็เรียบง่ายนะครับผม
Yamatisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ
ก็มาดูต้นไม้แต่ละต้นของวัดป่าบุญนาคนี่ครับผม แต่ละต้นก็สูงลิ่วเลยครับ เป็นที่อนุรักษ์ไว้ โอ้ สูงนี่ก็หลายสิบเมตรเหมือนกันนะครับ
มหา พ่อมหา ถ่ายรูป
เรียนเจิญเลยคณะศรัทธา เดี๋ยวจ้วยกั๋นจูง
ครับ ขณะนี้ก็จะได้นำสรีระสังขารของหลวงพ่อหรือพระอธิการณรงค์
ตุงสังหาง
อาจจะเข้าไป
นำขบวนไปเลยเด้อ ตุงสังหางนำขบวนไปเลย
เข้ามาสู่เมรุชั่วคราวที่วัดป่าบุญนาคนะครับ ตอนนี้ก็นำสรีระสังขารของท่านมาแล้ว
อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบุญนาค
นะครับ พิธีการก็เรียบง่ายครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองนะครับ ของสรีระสังขาร
มาเลย มาเลย
ของพระอาจารย์ณรงค์ ฐิตญาโณ นะ เรียกว่าอาจารย์ทองคำเนาะ
เดินมาเลยเด้อ บ่ต้องจ๋ำได้เฮงได้ว่านะครับ เนาะ จะมันจะพุทธ เอาวางปื้นก็ได้ครับ เราต้องมีวางปื้น
นะครับ จะสรีระสังขารของหลวงพ่อไปสู่เมรุชั่วคราวนะครับ
เอาที่ดินเลย
ไป ไป มันว่างแล้ว ต่าง
เข้าหุ่นได้เนาะ
ครับ หลวงพ่อก็จะอยู่ในโรงทองอยู่นี่นะครับผม
สรีระสังขารจากดวงวิญญาณของหลวงพ่อณรงค์ ได้ขึ้นสู่กองฟอน หรือว่ากองเมรุชั่วคราวของวัดป่าบุญนาคนะครับเนาะ
มาพยายามสองมาพยายามคน
ผมขึ้นได้เนาะ
คนนั่นแหละครับผมคนเดียวกัน
ครับก็จะเอาสังขารของหลวงพ่อขึ้นสู่เมรุชั่วคราวแล้วครับตอนนี้
บอกครับ เดี๋ยวอันนี้มันจะนี่แหละมันตีมันเพียง
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่มันใกล้กันระวังต้องระวัง ลุกลงไปไข่ เอาไปมาทำไม
เดี๋ยว
ป่าเอากันเนี่ยเดี๋ยวตุมัดเขา เดี๋ยวกันนะ เอาเลย
มันกลางไม้นั่นนะเออ
เนี่ยมันปืนมันจะเป็น มันเป็นโค้งนะ
แต่ก็ต้องพูดนั่ง
ของพระสงฆ์นะครับ หาเก้าอี้มานั่งก็ได้ครับตั้งปุ่นหามานั่งใกล้ๆตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อได้ทางเจ้าหน้าที่ พระสงฆ์ก็ได้จัดสถานที่ ความพร้อมที่จะได้ทำการพิธีสืบต่อไปนะครับ
อันนี้แหละครับ
สังกิเลสิกาธัมมาสวิปัสสะวิ ปิติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตา
เข้าแถวเป็นสองแถว ร่วมกันวางดอกไม้จันทน์เราจะไปจุกกันเหมือนกับที่งานศพเจ้าบ้านทั่วไปที่ผ่านมามาได้นะ เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าในนี้ก็จะมีในด้านของที่ระลึกนะครับในการแจก ของที่ระลึกให้กับคณะศรัทธาโดยเดี๋ยวเราเข้าแถวต่อจากพระสงฆ์นะครับ โดยการผู้นำ ต่างๆนำในการวางดอกไม้จันทน์
ก็ขณะนี้ก็ พระสงฆ์ก็ได้วางดอกไม้จันทน์ไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นฆราวาสลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ ก็ได้มาวาง
เพราะว่าสถานที่ ตรงจุดของ
ดอกไม้จันทน์นะครับ
ตรงเมรุนี่มันแคบนะครับเนาะ
ครับ พิธีการก็เรียบง่าย ครับ ไม่ต้องพิธีรีตองอะหยังนักเลยครับผม เพราะว่าตอนนี้ฝนฟ้า <laughs> ก็จะอำนวยหื้อหรือบ่อำนวยหื้อเนาะครับผม ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ลงมาแล้วครับผม นะครับ ฝนก็ลงมาแล้ว
ดีแล้วนี่
ครับ เมื่อสักครู่ตะกี้ก็ฝนฟ้าก็จะลงมา แต่ตอนนี้แดดมาแล้วครับ
ให้อีก 3 นาที
ตอนนี้แดดมาแล้ว
เจ้าหน้าที่เอาหีบโลงออกเลย ฝาหีบออกเลย ยกช่วยกัน เน้นว่าต้องเป็นคน ภิกขุสงฆ์มาเด้อ มาร่วมกันทีหมดมา เจ้าคณะจังหวัดมาแต่ร่วมสวดอภิธรรมและเทศนา เจ้าคณะอำเภอมาเมื่อคืน ไม่งั้นพระจะเยอะพอสมควร พระผู้ใหญ่ก็จะเยอะพอสมควร แต่วันนี้มีประชุมสงฆ์ประจำปี ที่สังขารว่าความเป็นไปเป็นมาแล้วน้อมดูเอง ธรรมของพระพุทธเจ้าได้สอนอย่างนั้น เมื่อมีงานศพแต่ละงานละงาน เราควรดูข้างนอกแล้วน้อมดูข้างในคือใจเรานั่นเอง วันนี้ขอเชิญร่วมทุกคน อย่าเพิ่งกลับ มีอาหารกินอิ่ม ไม่ต้องรีบ วันนี้เรามาทำบุญเสียสละทั้งวัน เราทานเวลาทั้งวันวันนี้ ทั้งพระทั้งโยมไม่รีบ
ครับ ก็เตรียมประชุมเพลิงกันแล้วนะ ตอนนี้ก็พิธีการต่างๆ ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็รอเวลาสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็เตรียมเชื้อเพลิงนะ หรือว่าฟืนอยู่นะ
เดี๋ยวนี้ ลูกหลานคนรู้จักเพื่อนฝูง คนที่รู้จักมักคุ้น
ครับ ตอนนี้ก็ราดน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวจะได้ประชุมเพลิง ครับ ก็ได้พิธีประชุมเพลิงแล้วขณะนี้ของหลวงพ่อณรงค์ ฐิตญาโณ ครับ ตอนนี้ก็ประชุมเพลิง ไฟกำลังโหมแล้วครับผม
เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมานันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสสยปัจจโย อุปนิปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ภารกิจแล้วนะครับ ผมขอความร่วมมือช่วยกันล้อมโต๊ะล้อมเต็นท์ด้วยนะครับเนาะ เข้าไปส่งนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วขอให้คนหนุ่มๆ นะครับ พ่อแม่พี่น้องคนหมู่เก้าตวยนะครับเนาะ จากทุกหมู่บ้านนะครับที่มาร่วมนี้นะครับ คนหนุ่มๆ นะครับ จะได้ก็หลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะครับ ผมขอความร่วมมือช่วยเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ช่วยกันด้วยนะครับเนาะ เพราะว่า
นี่ก็คือด้านหลังพระวิหารนะครับ จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ ร่มรื่น ครับ นี่คือวัดป่าบุญนาค ท่านอยากจะมาชมมาแอ่วมาเที่ยว หรือจะมาทำบุญในวัดนี้ก็ได้นะครับ นี่ตอนนี้ก็ได้ประชุมเพลิงของหลวงพ่อณรงค์ ฐิตญาโณเนาะ นะครับ ดูผมชอบต้นไม้นะครับ ต้นไม้จะสูงเร็วดีนะครับ สูงใหญ่ ต้นมาตรฐานเลย ครับ ก็สรีระสังขารของหลวงพ่อก็มอดไหม้ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ความดีของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ท่านบอกไว้หมดแล้วนะครับ ถ้าว่ามรณภาพไป ภายในวันตี้ 3 หื้อเผาเลยนะครับ เปิ้นออกแบบออกหยังหมดเลยนะ ครับ ก็วันนี้ก็อย่างตี้ได้ดูกั๋นตะกี้นะครับผม ตี้ผ่านมาคือวันนี้เป๋นวันประชุมเพลิงหลวงพ่อณรงค์ ฐิตญาโณ นะ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบุญนาก ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางนะ ท่านก็ได้มรณภาพไปเมื่อวันอาทิตย์นะ ท่านได้สั่งไว้ว่าหื้อไว้ 3 วันนะครับ ได้ 3 วันพอดีเปิ้นก็ประชุมเพลิง เพราะว่าใก้จะเข้าพรรษาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างดูเมรุนี่ท่านก็ได้ออกแบบเองนะครับ ท่านก็ได้บอกหื้อลูกศิษย์ลูกหาหื้อทำแบบนี้แบบนี้ เปิ้นเป๋นคนลงมือเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก่อนตี้เปิ้นจะมรณะ ก็มีคณะศรัทธาเปิ้นก็บอกว่าก่อนตี้เปิ้นจะมรณะ เปิ้นก็หื้ออัดเสียงอัดเทปหยังไว้ต๋ามตี้เปิ้นบอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป๋นความมหัศจรรย์ของเปิ้น ตี้เปิ้นฮู้ว่าเปิ้นจะละสังขารนะครับ ครับ สำหรับตี้ว่าพญาสื่อวัฒนธรรมภาคเหนือตอนบนในวันนี้ก็ขอคงจากลากั๋นไปเพียงเต้าอี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป๋นตี้ไหนจะใดก็มาพบมาปะกั๋นอีกครั้งนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ